สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้ เราก็จะมาเรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกันนะท่านผู้ชมวันนี้โจก็จะพูดถึงความแตกต่างของสมุนไพร3ชนิดท่านผู้ชม เป็น ไม้หัวทั้งนั้นเลยนะครับแต่ก็จะมีการถกเถียงนะครับต่างๆมากมายและจะให้ข้อมูลผิดๆใน บนอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นข้อมูลผิดๆถูกๆท่านผู้ชมแต่สำหรับวันนี้เราก็จะมาดูความแตกต่างระหว่างนะครับบอระเพ็ดพุงช้าง ว่านสบู่เลือด และก็นะครับว่านกระท่อมเลือดท่านผู้ชม เราก็จะมาพูดกันก่อนว่าสมุนไพรแต่ละชนิดในการที่เราจะมาบำบัด โรคภัยนะครับเราต้องศึกษาให้ดีๆท่านผู้ชมว่า เป็นสมุนไพรที่เอาไปใช้ในสรรพคุณอะไรกันบ้าง สำหรับวันนี้ความแตกต่างเราก็จะมาพูดถึงสมุนไพรบอระเพ็ดพุงช้างก่อนท่านผู้ชมบอระเพ็ดพุงช้างเนี่ยเป็นสมุนไพรที่นะครับในการแก้อาการมือเท้าชานะครับในการบำรุงร่างกายด้วยนะครับ และ เราก็จะมาพูดถึงลักษณะของใบนะครับ ใบนี้จะเป็นออกใบลักษณะกลมๆท่านผู้ชมก็อาจจะมีส่วนเว้าส่วนแหว่งนะครับ เป็นลักษณะที่เถาที่สีขาวใหญ่พอสมควรนะครับ และนะครับเวลาหัวของเราดูใบเสร็จแล้วนะครับเถา พอสมควรนะครับแล้วก็สีขาวส่วนหัวท่านผู้ชมเวลาเราปาดออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็น สีขาวนะครับ ทีนี้เราทราบกันแล้วเกี่ยวกับบอระเพ็ดพุงช้างท่านผู้ชม หลังจากนั้นเรามาทราบเกี่ยวกับว่านสบู่เลือด ว่านสบู่เลือดเนี่ยเป็นสมุนไพรที่นะครับในการบำรุงกำลังนะครับบำรุงเลือด ได้อย่างดีเยี่ยมท่านผู้ชมและนะครับเราก็จะมาพูดถึงว่านสบู่เลือดกันว่าใบเขาเป็นลักษณะที่คล้ายๆกับนะครับกลมๆมีส่วนเว้าคล้ายๆกับบอระเพ็ดพุงช้างท่านผู้ชมสังเกตให้ดีนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาดูกันว่านะครับเรา เด็ดจิกตรงบริเวณก้านใบก็จะมีเลือดไหลออกมา แล้วหลังจากนั้นเราก็จะดูส่วนที่เป็นเถาเถาก็จะมีส่วนที่เล็กมากท่านผู้ชมเล็กกว่าสมุนไพรบอระเพ็ดพุงช้าง เรามาดูหัวกันเลยนะครับหัวเนี่ยถ้าเอามีดกรีดนะครับหรือมีดปาดก็แล้วแต่นะครับปาดขวางหรือปาดอะไรก็แล้วแต่หรือมีดกรีดเขาจะมีเลือดออกมาเลยท่านผู้ชมเป็นสีเลือดนะครับ ว่านสบู่เลือดท่านผู้ชมอันนี้คือความแตกต่างกัน อ่ะเราก็จะมาพูดถึงนะครับสมุนไพรว่านกระท่อมเลือดนะครับบางคนเข้าใจนะครับดูตามมอนิเตอร์เลย เป็นสมุนไพรที่ใช้ในการบำรุงร่างกายนะครับบำรุงร่างกายนะครับฟิตปึงปังเปี้ยนะครับมีผลข้างเคียงที่น้อยมากท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับโจวันนี้ในการที่จะมาพูดถึงว่านกระท่อมเลือด ว่านกระท่อมเลือดเขาจะมีลักษณะที่เป็นเถานะครับเถาแล้วก็จะมีหนามนะครับท่านผู้ชมและก็จะเหมือนต้นเคียเขียงหรือไม่งั้นก็จะเหมือนนะครับ กำลังควายถึกท่านผู้ชมเพราะว่ามีหนามอยู่ตามเถาเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็คือว่า มีคนไปคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ที่โจลงคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับว่า อุ้ยเตะเยอะมากมายเลยที่บ้านผมนะครับอันนั้นก็คือนะครับขุดหัวมาดูเลยท่านผู้ชมว่าถ้าหัวมันหลายกิโลเนี่ยนะครับส่งมาให้โจเลยนะครับ โจจะให้ ID ไลน์ไว้นะครับที่คุณไปเตะในป่านะครับหรือป่าเห็ดเนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยมีมากมายเลยนะครับอย่าราคาคุยท่านผู้ชมเพราะว่านะครับกระท่อมเลือดเนี่ยในประเทศไทย หายากแล้วเกือบสูญพันธุ์แล้วด้วยนะครับส่วนมากจะอยู่ที่ประเทศลาวนะครับประเทศเพื่อนบ้านนะครับจะเยอะแต่ว่าส่วนมากท่านก็เห็นต้นเคเขียงนะครับเคยขุดหัวมาดูหรือยังนะครับ อ้าวเราก็จะมาดูส่วนใบ ใบก็จะเหมือนใบเคเขียงท่านผู้ชมใบเรียบๆแต่ ยาวนะครับปลายใบนี้ แหลมนะครับปลายใบนี้ที่แหลม แล้วทีนี้โจก็จะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับหัวของเขานะครับหัวของ ว่านกระท่อมเลือดเนี่ยถ้าเรากรีดนะครับเอามีดกรีดหัวเนี่ยเลือดก็จะไหลออกมาเลยท่านผู้ชมและนะครับในการปาดเนี่ย มันก็จะเป็นเนื้อสีส้มถ้าปาดใหม่ๆนะแต่ถ้าเราไปตากแดดแล้วมันจะกลายเป็นสีเลือดเลย นะครับเวลาแห้งเนี่ยมันจะเหมือนเลือดช้ำๆเลยท่านผู้ชมอันนี้ก็คือกระท่อมเลือดนะครับบางคนนี่เข้าใจว่า กระท่อมเลือดก็คือสบู่เลือดไม่ใช่นะครับคือแม้แต่นะครับเถา กระท่อมเลือดก็มีหนามแต่เถาของ ว่านสบู่เลือด ก็จะมีส่วนที่เล็กกว่าบอระเพ็ดพุงช้าง เพราะฉะนั้นนะครับทำความเข้าใจกันได้เลยนะครับว่า กระท่อมเลือดสบู่เลือด บอระเพ็ดพุงช้างมีความแตกต่างกันมากมายเลยท่านผู้ชมตามมอนิเตอร์เลยนะครับแล้วโจก็จะมาพูดถึงว่ากระท่อมเลือดเนี่ย ใบเขาจิกดูก็ไม่มีเลือดเหมือนสบู่เลือดอันนี้คือความแตกต่าง ส่วนหัวนะครับก็คือว่าถ้าเรากรีดก็จะมีเลือดเหมือนกับสบู่เลือดแต่ไม่ใช่นะครับและก็ปาดดูมันก็จะมีสีส้มๆ แต่ถ้าเป็นการที่ตากแห้งแล้วมันก็ออกมาเป็นสีเลือดอันนั้นก็คือกระท่อมเลือดใช้ในการบำรุงร่างกายเฟสปึงปัง เปี้ย และเป็นสมุนไพรที่ชายหญิงก็สามารถที่จะกินได้ท่านผู้ชม คลิปเมื่อวานนี้ออกไปแล้วไม่ว่าจะเป็นนะครับว่านสบู่เลือดกระท่อมเลือดและบอระเพ็ดพุงช้าง ดูตามคลิปได้เลยท่านผู้ชม นะครับถ้าหากท่านใดมีว่านกระท่อมเลือดนะครับก็สามารถที่จะ add ไลน์โจเข้าไปได้นะครับหรือฝาก ID ไลน์ไว้ก็ได้นะครับดูซิว่าสิ่งที่คุณเข้าใจว่าเป็นต้นเครือเขียงหรือนะครับกำลังควายถึกเนี่ย คุณลองไปขุดหัวดูสิถ้าหัวเป็นหลายๆกิโลกระท่อมเลือดกรีดลองดูว่ามีเลือดไหมนะครับแล้วปาดลองดูมันจะเป็นสีส้มๆแต่ถ้าตาก ให้แห้งแล้วมันจะเป็นสีเลือดกระท่อมเลือด ความแตกต่างกระท่อมเลือด สบู่เลือด บอระเพ็ดพุงช้างได้อย่างที่ถูกต้องเลยครับ